และพระเจ้าโศกมหาราชก็ยังเป็นพระราชาที่ ให้ความสำคัญที่พระองค์ได้มีความ ตั้งมั่นสร้างสถูปให้เป็นอนุสรณ์ให้ ที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุให้ แต่ละที่ที่พระเจ้าโศกมหาราชท่านได้ สร้างได้ทำก็ มีพระบรมสารีริกธาตุทุกที่ไปอันนี้ก็เป็น สถานที่สำคัญแล้วก็ให้เราได้ สิ่งสำคัญก็คือ ธาตุแท้ของความเป็นผู้รู้คือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เมื่อเรารู้ รู้ว่าธาตุเราประกอบด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ เราก็จะได้ มีความ ตั้งใจมีความปฏิบัติ ก่อนที่ธาตุเหล่านี้มันจะแตกดับไป นะครับก็จะทำให้เราเป็นผู้ที่ไม่ประมาทในชีวิต แล้วก็ผู้ตื่นตื่นก็คือตื่นจากความ หลับความหลงความมัวเมาในสมบัติในสิ่งต่างๆอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญ เบิกบานในสิ่งที่เราได้ทำได้ปฏิบัติให้ทานบารมีศีลบารมี อธิฐานบารมีหรือว่าให้ ให้มีทานมีศีลมีการ เจริญภาวนาอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ พระพุทธเจ้าก็เน้นให้เราเป็นผู้มีปัญญา คนเราถ้าไม่มีปัญญาก็มันก็ยากที่จะ ได้บรรลุ แม้แต่มีสมบัติมากก็ ถ้าเราไม่ รีบเร่งไม่ทำ มันก็บางทีมันอาจจะสายเกินไปเพราะว่าไม่สามารถที่จะ ทำ สิ่งที่ปรารถนาได้ ไม่สามารถที่จะบรรลุเป้าหมายได้ก็คือ เราก็อาจจะสิ้น ไปก่อนก็ได้อันนั้นก็เป็น อีกส่วนสำคัญดังนั้นเมื่อเราได้ มีความเข้าใจในธาตุทั้งสี่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ เราก็จะได้เป็นผู้ที่ รีบ ขวนขวายรีบสร้างรีบทำ ในสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ตัวเองอันนี้ก็เป็น อีกส่วนสำคัญที่ เราได้มาดูมาเห็นแล้วก็ได้มาปฏิบัติ อันก็วันนี้ก็เป็นวันที่สิบห้า มีนาคมก็เข้าฤดูร้อนอินเดียแล้ว ก็มีสรรพสิ่งสัตว์สัตว์เยอะนะครับที่มา พื้นที่ อัน อินเดียเขาก็ไม่ทำลายทำลาย เขาก็ยัง ดูแลรักษา ในสวนที่เป็นธรรมชาติได้ดี